สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายประพังกร ตอดีหลกเวทอยู่ชั้นป .2/5 เลขที่ 18 วันนี้ผมจะมาท่องคำนมัสการพระรัตนตรัยนะครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้ด้วยพระองค์เอง
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า
สวากขาโตภควตาธัมโม
พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว
ธัมมังนัมสสามิ
ข้าพระเจ้านมัสการพระธรรม
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นผู้ปฏิบัติดีแล้ว
สังฆังนะมามิ
ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์
ต่อไปจะเป็นบทแผ่เมตตานะครับ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวลา โหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหะรันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขอบคุณครับ